สวัสดีครับ คำถามและคำตอบครั้งที่ เก้าสิบสอง ทดสอบความสัมพันธ์ ช่วงน้ำหนัก เพศ และสายพันธุ์ต่อน้ำหนักผลผลิต เป็นคำถามจากท่านผู้ชมคลิปนะครับ อยากสอบถามว่าถ้าเราต้องการวิเคราะห์ข้อมูล โดยต้องการทราบว่าช่วงน้ำหนักมีความสัมพันธ์ต่อการเปลี่ยนแปลงของน้ำหนักผลผลิตที่ได้หรือไม่ สอง เพศและสายพันธุ์มีความสัมพันธ์ต่อน้ำหนักผลผลิตที่ได้หรือไม่ ควรวิเคราะห์ความสัมพันธ์แบบไหนคะนะครับ ถ้ามาดูวัตถุประสงค์ของการวิจัยก็คือหาความสัมพันธ์ต่อ ระดับการวัดของตัวแปรที่ใช้นะครับ ช่วงน้ำหนักน่าจะเป็นตัวแปรอันดับนะครับ เช่นช่วงน้ำหนักต่ำกว่า ห้าร้อย กรัม ห้าร้อย กรัมถึง หนึ่งพัน กรัม หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย กรัมนะครับ น่าจะเป็นการแบ่งช่วงน้ำหนัก ประมาณนี้นะครับ ดังนั้นผมก็เดาว่าน่าจะเป็นตัวแปรอันดับ ตัวต่อมาก็คือเพศนะครับ เพศผู้เพศเมียก็เป็นตัวแปรกลุ่ม สายพันธุ์ก็เป็นตัวแปรกลุ่มนะครับ ตัวต่อมาก็คือการเปลี่ยนแปลงของน้ำหนักผลผลิตนะครับ และอีกอันหนึ่งก็คือน้ำหนักผลผลิตนะครับ ทั้งสองตัวก็ถือว่าเป็นตัวแปรอัตราส่วนครับ ผมสันนิษฐานว่างานนี้น่าจะเป็นงานวิจัยเกี่ยวกับการเลี้ยงไก่เนื้อนะครับ กับสูตรอาหารใหม่ว่าสูตรอาหารใหม่นี้จะ มีความ เหมาะสมกับ ไก่ช่วงใดบ้างนะครับ ที่จะทำให้มีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นหรือเหมาะกับเพศใด ของสัตว์หรือสายพันธุ์นะครับ ก็มาที่ตอบคำถามครับ วัตถุประสงค์ของการ วิเคราะห์ก็คือเพื่อทดสอบความสัมพันธ์ครับ ถ้าเราต้องการหาความสัมพันธ์ระหว่างสองตัวแปร ในกรณีที่เป็นตัวแปรกลุ่มกับตัวแปรกลุ่มก็ใช้ ไคสแควร์ ครับ หรือจะใช้ correlation ก็ได้ครับ ในกรณีใช้ correlation ครับ ถ้าเป็นค่าต่อเนื่องก็ใช้ Pearson correlation ในกรณีที่เป็นตัวแปรกลุ่มก็ใช้ Spearman rank นะครับ หากใช้คำว่าความสัมพันธ์ต่อนะครับ ใน โจทย์คำถามที่ส่งมาก็คือใช้คำว่าสัมพันธ์ต่อ จะต่างจากการวัดความสัมพันธ์นะครับ โดยปกติเนี่ยเราก็อาจจะใช้ ไคสแควร์ กับ correlation ได้ครับ ความสัมพันธ์ต่อหมายความว่า ตัวนี้มีผลต่อตัว นี้นะครับ หรือไปดูที่คำถามนะครับ น้ำหนักช่วงน้ำหนักตัวมีผลต่อตัวนี้นะครับ หรือเพศมีผลต่อตัวนี้ ดังนั้นน่าจะนะครับ ในลักษณะกรณีเช่นนี้นะครับ ผมแนะนำนะครับให้ใช้ multiple regression ครับ นอกจากนี้ยังสามารถรวมข้อคำถามที่ หนึ่ง กับข้อที่ สอง ทำการวิเคราะห์พร้อมกันได้เลยนะครับ ทีนี้มาดู ข้อแนะนำต่อมาก็คือในกรณีตัวแปรตามครับ ในกรณีตัวแปรตามนะครับ ผมแนะนำให้ใช้น้ำหนักตัวครับ หรือน้ำหนักผลผลิตแทนนะครับ ไม่ต้องใช้การเปลี่ยนแปลงของน้ำหนักผลผลิตนะครับ เพราะว่าเวลาแปลผลหรืออธิบายเนี่ย การใช้น้ำหนักตัวนะครับ แปลผลใน multiple regression นะครับ ก็สามารถวัดความแตกต่างได้ และเข้าใจง่าย อธิบายง่ายด้วยครับ ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆผมได้ใน YouTube ให้กำลังใจชอบใจกรุณากดไลค์ต้องการแบ่งปันกรุณากดแชร์ ต้องการติดตามกรุณากด Subscribe ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ